เครื่องนี้เป็นยังไงครับ มาดูกันนะครับ มาสด้า 1,300 ครับ เปิดกระโปรงนิดนึง เยี่ยมแจ๋วนะครับ นี่ดูสภาพเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ เครื่องไม่เคยติดแก๊ส ครับนี่เป็นเครื่อง นิ่ม นิ่มท่านไหนที่เป็นช่างก็สามารถที่จะ ฟังเสียงเครื่องได้เลยครับว่า เครื่องนี้นิ่มห้องเครื่องสะอาดเอี่ยม ไม่เคย ชน หนัก นะครับสภาพดี พูดง่าย ซื้อไปใช้คุ้มครับลองพิจารณาดูตัวนี้ มาสด้า 1,300 แอร์เย็น ตัวนี้แอร์เย็น มีครบ แอร์เย็นมาดูในห้องเครื่องครับ
ห้องแอร์
จริงแล้วอยากให้ดู
มีแอร์เย็นจับแอร์เย็นเนี่ยเปิด
แอร์ครบ แอร์
แอร์เย็น
โอ้โหแอร์นี่เย็นเลยนะฮะ
แอร์เย็นจับไม่ต้องห่วงแอร์
เบาะเบอะดีไม่ขาด
ไม่มีตำหนิไม่มีตำหนิอะไรทุกอย่าง
นะครับ พิจารณาดูนะครับราคานี้ นะครับคุ้ม
คุ้มแล้วคุ้ม
ขอบคุณครับ